บ่ายดีอยู่กับซ่องน้องแพรสาวลาอีกแล้วตอนนี้น้องแพรกลับมายู่หน้าเนาะวันนี้สิมาลกก้าอีกเพราะว่าดับนาไปได้สองสามมือละนาก็ครึ่งนึ่งแล้วได้เป็นครึ่งแล้วตอนนี้ก็ยู่หน้านี่เดี๋ยวชิได้ลกก้าใกล้ๆเทียงนามืันนี้เพราะยู่ทางพุ่นเขาก็ลุกได้เป็นมันครึ่งแปงแล้วเขาก็มันลุกแถวใกล้ๆเพราะเขาดับใกล้ๆใกล้ๆเทียงนาอันนี้ก็บรรยากาศยู่หน้านี่ Át, <cuanto S 1> <iah. S 2> ยัเอาก็ซิลกลกตัวนี้ตัวนี้เวลาแปดเก้ามงเช้ากายาวยาวตัวนี้แถวนี้มันจะดีมันจะงามมันง่ญ่เลยทางพุ่มมันดินจะแน่นมันสีเหลืองมันสีเตี้ยบวงามยุแคมแคมแคมมันยุแคมหน้านี่มันจะดินงามดิมันจะยาว ถ้าตัวนั้นอะ่ะมันจะเป็นดินดินแน่นมันจะวงงามมันสีเหลืองเหลืองแปลงเดียวกันแต่ว่าม,มงงามีมองงามงองงามมันลกก้าซอยนีย่น้องแพ่สิลก,กาแล้ววันนี้ ลกแปบเดียวหนึ่งแม่เพื่อนก็นได้สามมาาาัดล่ะก้าแม่ได้สามมัดสามมาัดง่ายๆของงแพ,พได้ซีมาาัดล่ะลกคนละโซนเลยแต่ของแพกมัดน้อยๆพอดีดำแต่ของแม่เพิ่มนมัดง่ายพอเพิ่นกันไปไปเฮ็ดคันนาแกเสื้ออะไรดำตึมดำ ขีโลกาที่ดึงดึงดึงแล้วก็มาเตะเตะเตะให้เัินขี้ดินมันออก บรรยากาศเริมฮอนแล้วบัดนี้อันนั้นจะเป็นผู้ผู้งูขเขาจะห้องดูหุ่นจะเป็นแม่น้ํากระดิ่งสายแม่น้ํากระดิ่งอันนี้จะเอาน้ําเต้แม่น้ํากระดิ่งขึ้นมาสุบน้ําแป๊บเดียวแม่กระสิได้มาดลากาเพมือนอันนี้เขาลกลกยูติดกับเขียงอันนี้ นี่น้องแพนลกได้สิบแปดกัมแล้วแม่คนได้หลายๆแต่มัดแย่เพอของแม่ประมาณสามสิบสามสิบมัดนี้ได้ละแปง้งหนึ่งแต่ของแพประมาณนั้นเกือบลอยมัดที่ได้แป้งกัมน้อยๆนึงของแม่กัมเันแย่เขาที่มันลกข้างนี้ เพราะว่าครั้งนี้มันชิง,งามเลเขาเลยมาลกทางที่ลกไปหอดพุน่นลกอ้อมไปหอดพุ่นที่อัน,หนเหลืองๆเขาก็บอกเอาคืออันน้อยๆวันนีน้ก็บอกเอาวางปะไว้เพราะว่าเขาเลือกเอาแต่อันกลางงาม,งาม หอนขนาดพี่น้องไอ้นี่อันนี้จะเปลี่ยนกาเฮาได้ประมาณร้อยร้อยก้าวมแลวกับแม่ตอนเช้าวนันนี้เพราะว่าเฮากับสีลกลกไว้น้อยๆก่อนเพราะว่ามืออื้นเฮาสีลกอีกนะเดี๋ยวมันกิงเหี่ยวถ้าฝนตกกับโบเป็นอย่างนาะถ้าฝนโบกตกมันก็นเหี่ยวก็กได้ทิ้มซื่อหมัดกาแม่อ๋อ จนที่จมบนร้อนบาเบื้องของน้องแฮบัดน,นี้มัดก้าน้องแแี <c oughs> <c oughs> ่จะที่พากันขึ้นเถียงแล้วบัดนนี้ฮ้อนตอนตอนนี้เขากมานังพ er <c oughs> ักแล้วเพราะว่าลูกก้าเดี๋ยวก็เศร้าเมื่อยเพราะว่าเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็แดดพี่น้องแบบ ถ้าเฮาลุกไว้หลายเขาก็ย่านมันเหี่ยวแล้วเขาก็ได้ทิ่มสวืๆอีกก้านะเขากลุกไว้ตอนนี้ก็ได้ประมาณลอยก็มัดแล้วกับเม่ลุกตั้งแต่เศร้าตัวนี้กรบใบสามที่ใบสี่แล้วเดินน้องเพยกะชีได้พาแม่กลับบ้านวันนี้ชี้พาแม่กลับบ้านเพราะมันมืนเศร้าเหมือนกันที่มาหน่าเต้าเศร้าเดินน้องเพสีได้กลับบ้านแล้ววันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องน้องเพชสาวลาวเด้อเป็นกำลังใจน้องเพช ็ีคลิปต่อไปเนาะเพราะว่าช่วงนี้น้องเพ่กับโบค่อยได้ลงคลิปน้องเพ่ค่าค่าดำหน้าพี่นะ้องเ๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ